สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปุณยนุช ผันผ่อน เลขที่ 27 ชั้นม.5/1 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ การทำสบู่จากกากกาแฟ เสนออาจารย์อโณทัย หนักเดง โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา การสื่อสารและการนำเสนอ
ความเป็นมาและความสำคัญ สบู่ซึ่งเป็นการช่วยให้ร่างกายเราสะอาดและหอมสดชื่น มีทั้งสบู่ก้อนและสบู่เหลว ปัจจุบันนี้มีสบู่หลากหลายชนิดที่ผลิตออกมาให้เราได้ เลือกซื้อใช้กัน เช่น สบู่สมุนไพร สบู่กลิ่นผลไม้ต่างๆ เพื่อบำรุงผิวพรรณ ที่มีวางขายในปัจจุบันมีอยู่หลากหลายแบบ ปัจจุบันมีการนำกากกาแฟ ที่ได้จากการคั่วบด ที่นำไปชงดื่มเรียบร้อยแล้ว แทนที่จะทิ้งภายหลังจากการสกัด เพื่อให้ได้กาแฟออกมาแล้วหมดประโยชน์ ไม่สามารถนำกลับไปชงใหม่ได้อีก สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายๆ อย่าง เช่น ดับกลิ่นในตู้เย็นหรือตู้กับข้าว ใช้ หมักผมให้เงางาม แม้กระทั่ง นำไปขัดผิวที่กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ผู้จัดทำจึงมีแนวคิดแปรรูปจากกากกาแฟที่ไร้ประโยชน์แล้ว นั้นมาแปรรูปพัฒนา นำสบู่และกากกาแฟมาผสมผสานกัน เป็นสบู่กากกาแฟ เพื่อชำระร่างกายให้สะอาด ที่มาจากสรรพคุณจากกากกาแฟ โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระ กัดสารพิษจากภายนอก ทำให้ผิวใส ได้อย่างปลอดภัย จากสครับของกากกาแฟ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ช่วยดึงเอาสารพิษตกค้าง ทำให้ผิวสุขภาพดีได้ วัตถุประสงค์ 1 เพื่อหาประโยชน์ของกาแฟ 2 เพื่อพัฒนา สบู่ให้มีประสิทธิภาพขึ้น 3 เพื่อศึกษาขั้นตอนการทำสบู่ สมมุติฐาน กากกาแฟสามารถนำไปผลิตเป็นสบู่ทำความสะอาดร่างกายและสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณได้ดีขึ้น ขอบเขตการศึกษา 1 สถานที่ บ้านเลขที่ 34 หมู่ 11 ตำบลคลองชอุ่น อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 ระยะเวลา ใช้ระยะเวลา 2 วัน ประชากร ปุณยนุช ผันผ่อน กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นม.5/1 และผู้ปกครองของฉัน จากการสุ่มโดยทดลองใช้สบู่และทำแบบทดสอบความพึงพอใจในการใช้สบู่ 4. ตัวแปรต้น กลีเซอรีนผสมกับกากกาแฟ 5. ตัวแปรตาม ความสะอาดของผิวกาย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เพิ่มประโยชน์ให้แก่กากกาแฟที่ไร้ประโยชน์ 2. มีสบู่ที่มีประสิทธิภาพและสามารถใช้งานได้จริง 3. สามารถนำสบู่ใช้ได้เองไม่เสียค่าใช้จ่าย
วัสดุอุปกรณ์ในการทำ 1. กลีเซอรีน 2. กากกาแฟ 3. แม่พิมพ์ 4. หม้อต้ม 5. ถ้วย 6. ช้อน 7. น้ำเปล่า 8. แอลกอฮอล์
นำน้ำใส่ลงไปในหม้อที่เตรียมไว้ ใส่น้ำลงไปพอประมาณและเปิดแก๊สเบาๆ นำกลีเซอรีนไปวางบนหม้อและรอให้กลีเซอรีนละลาย 20-30 นาที เมื่อกลีเซอรีนละลายได้ที่แล้ว ให้นำกากกาแฟใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อน และคนกากกาแฟกับกลีเซอรีนให้เข้ากัน เมื่อคนกากกาแฟกับกลีเซอรีนเข้ากันดีแล้ว ให้นำมาตักใส่พิมพ์ และรอประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อให้สบู่แข็งตัวดี นำแอลกอฮอล์มาฉีดเพื่ออย่าให้เป็นฟองอยู่ด้านบน เมื่อแข็งตัวดีแล้วนำออกจากพิมพ์สามารถนำไปใช้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยสามารถนำไปใช้ได้เลย
สรุปผลการศึกษาค้นคว้า สบู่ที่ทำจากกลีเซอรีนผสมกับสมุนไพรต่างชนิดกัน สบู่สมุนไพรจากกลีเซอรีนไม่มีอันตรายต่อผิว เพราะนำสมุนไพรจากธรรมชาติมาผสม คือกากกาแฟ มาใช้ในการทดลองและทำการประดิษฐ์ขึ้น อภิปรายรายงานผลการค้นคว้า
จากที่เราได้ทำการศึกษาและทดลอง และได้ทำการประดิษฐ์สบู่จากสมุนไพร จากกลีเซอรีน สบู่สมุนไพร จากกลีเซอรีนที่ทำเองนั้น คือสบู่กากกาแฟ มีค่า pH ตรงตามมาตรฐาน คือมีค่าได้เท่ากับ 8 หรือเบส โดยทั้งสองมีค่า pH เท่ากัน ซึ่งเป็นค่าตามมาตรฐานที่ใช้ในการทำความสะอาดร่างกาย และค่า pH มีค่าเป็นกลางใกล้เคียงกับผิวพรรณของเรา ดังนั้นสมุนไพรจากกลีเซอรีน
ที่ผลิตขึ้นสามารถทำความสะอาดร่างกายได้ และไม่มีอันตราย และมีค่า pH ตรงตามมาตรฐาน ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ข้อเสนอแนะ สามารถนำสมุนไพรอื่น ๆ มาผสมกันได้ เช่น ผงธนาคา ผงขมิ้น